สวัสดีค่ะดิฉันชื่อนางสาวเพ็ญพิชชา รักศรีนวลวันนี้จะมาพูดถึงความภาคภูมิใจในรัชกาลที่ 5 พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงได้พระทัย ในการสร้างสถานศึกษาในรูปแบบใหม่ โดยโปรดเกล้า ให้มีการตั้งโรงเรียนเพื่อประชาชน ให้ได้รับการศึกษากันทั่วเพราะการศึกษาในสมัย ส่วนใหญ่ยังศึกษาอยู่ในวัด เมื่อสมัยสร้างโรงเรียนและสถานที่การศึกษาเจริญก้าวหน้า เท่ากับการบ่งบอกว่าความเจริญ ทางด้านวัฒนธรรมอย่างหนึ่งจึงโปรด เกล้าให้สร้างโรงเรียนหลวงแห่งแรกในปีพุทธศักราช 2444 และโปรดเกล้าให้มีการสอบไม่ สามัญศึกษา ขึ้นอีกด้วย เพื่อเป็นการทดสอบความรู้ที่ได้จากการศึกษาเล่าเรียนมา เนื่องจากพระองค์ ทรงโปรดเกล้าให้สร้างโรงเรียนหลวงขึ้นหลายแห่ง จึงกระจาย ไป ตามวัดต่างๆทั้งส่วนกลาง และส่วนภูมิภาค โรงเรียนหลวงแห่งแรกสร้างขึ้นในวัดคือโรงเรียนวัด ม หาภาราม โรงเรียนหลวงที่ตั้งขึ้นเพื่อเป็นบุตรหลานของประชาชนทั่วไปได้มีโอกาสศึกษาหาความรู้ การศึกษาขยายความเจริญขึ้นตามลำดับ ความสนใจของประชาชนที่มีความรู้มากขึ้น จึงโปรดเกล้าให้ โอนโรงเรียนเหล่านั้นอยู่ภายใต้การควบคุมกระทรวงการศึกษาธิการ มีการพิมพ์ตำราประ ชา พระราชทานเพื่อเป็น ตำราในการเรียนการสอน ฉันขอ จบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณค่ะ